ขอเจริญพร ญาติโยมพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย วันนี้เป็นวันที่ สิบเก้า สิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อ่า วันนี้เป็นวันจันทร์ ก็ขออนุโมทนากับหลวงพี่ อ่า รัฐพล อ่า มาจากวัดปากห้วย เป็นพระนิสิตคณะครุศาสตร์เอกสังคม ท่านก็ได้ อ่า มาจำพรรษาอยู่ด้วยพรรษาหนึ่งเพื่อมาฝึกสอน อ่า ที่โรงเรียนใกล้วัด อ่า ใกล้วัดกลาง ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี ก็ขออนุโมทนากับหลวงพี่รัฐพลที่ได้ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบและมานะในการศึกษาเล่าเรียน การที่จะมานะในการศึกษาเล่าเรียนนั้นต้องมีคุณก็คือคุณ อ่า มีคุณสมบัติหลายอย่างในการที่จะเข้าใจในบริบทของความเป็นพระก็ดี ของเป็นของความเป็นนิสิตก็ดี ได้ศึกษาที่ วิทยาลัยสงฆ์ คือมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตอุบลราชธานี เป็นวิทยาลัยสงฆ์ คือเป็นวิทยาเขตประจำจังหวัดอุบลเรา และขึ้นตรงเป็นวิทยาเขตก็ขออนุโมทนากับหลวงพี่ วรัตพลด้วยที่ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ต่อไปก็จะเป็นหลวงพ่อท่านก็ได้มาทำหน้าที่ในวันพระ แต่ก็สักครู่หนึ่งก็ทำการลงศาลา ลงศาลา ตอนนี้ก็มีญาติโยมได้มา นี่ก็จะเป็นท้าวปู่ท้าวเวสสุวรรณนะ เป็นญาติโยมคุ้มวัดที่ได้เข้ามา ได้เข้ามาเจริญพร เป็นยังไงบ้าง
เว้าพื้นเพิ่นไปใส่
อืม
เอาเว้าพื้นมันตัวผมเขียว
ตอนนี้อาตมาก็ได้มากวาดพื้น ก็มีโยมแม่
เพิ่นละเก่งๆอะนะ
โยมแม่
เพิ่นเก่งๆอะนะเดียวแดงมันเป็นหัวหน้าหรอก
<coughs> โอ้ ทำไมมือคือสั่นแท้
สั่น เพิ่นบ่มือเพิ่นบ่อันนั้นปานใด
<laughs> อืม
บ่สามัคคี
เออ โอสามมือไม่สามัคคีฮะ ตามสภาพการท่าร่างกาย อ่า ขออนุโมทนาโยมยายที่ได้
จ้า
อ่า เข้ามาที่วัด
ค่ะ
ทำบุญ
มาอยู่แล้ววัด
บำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศล ในวันพระ
นี่วัดบ้านพ่อวัดวัดพ่อแม่พามาเข้าอยู่นี่อยู่แล้ว
อ่า ก็ ก็อีกรูปหนึ่งก็จะเป็นหลวงพี่แฮป ก็ขออนุโมทนากับหลวงพี่แฮปด้วย อ่า ที่ท่านได้ อ่า ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ท่านก็เป็นทหารอากาศทหารเรืออยู่ที่จังหวัดอุบลเรานี่แหละ อ่า พ่อแม่ท่านก็รู้จักกับหลวงพ่อท่านเจ้าวาด ท่านก็เลยมาบวช อ่า บวชพระ หนึ่งพรรษา ก็คือ สามเดือน ก็คือได้พรรษาหนึ่ง แล้วก็ท่านเรียนก็เรียนนักธรรมด้วย อ่า ท่านก็ตื่นเช้ามาท่านก็บิณฑบาตปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ อ่า ท่านก็ได้เห็น อ่า หลักธรรมในซึ้งในพระธรรม บวชให้แม่พรรษาหนึ่ง ก็ขออนุโมทนากับหลวงพี่แฮปด้วย ที่ท่านได้ อ่า มากวาดวิหารลานพระเจดีย์ยามเช้าสักครู่หนึ่งก็จะได้จะได้ขึ้นบนศาลา บนศาลาบำเพ็ญกุศลนะเพื่อให้โยมได้บุญในช่วงเช้าเพราะว่าวันนี้เป็นวันพระใหญ่ ตอนบ่ายโมงก็จะมี <coughs> การสวดพระปฏิโมกข์ ก็อาตมาก็จะลงให้ดูอีกครั้งหนึ่งในการสวดพระปฏิโมกข์ตอนตอนบ่ายโมง ขออนุโมทนาญาติโยมที่เห็นคลิปนี้ก็ขอ คุณพระศรีรัตนตรัยคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์อำนวยอวยชัยให้ญาติโยมทั้งหลายมีความสุขความเจริญ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติจงทุกประการเทอญสาธุ